สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสโรชา ด้วงสุข รหัส ศูนย์เก้าสี่ วันนี้ดิฉันจะมาแค่ โจทย์บทเมตริกนะคะ ซึ่งโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะก็คือชุดเมตริกแรกบวกด้วย สาม เอ็กซ์ เท่ากับชุดเมตริกชุดที่สองบวกด้วย x จากนั้นเราจะแก้แบบสมการทั่วไปนะคะ ก็คือหาค่าตัวแปร ดังนั้นเราจะ ย้าย x ที่มันอยู่ เอ่อ x ที่มันอยู่ฝั่ง ฝั่งนี้นะคะ ย้ายให้มันมาอยู่ฝั่งนี้ ย้ายข้างเครื่องหมายเท่ากับก็จากบวกอยู่ก็กลายเป็นลบนะคะ จะได้ สาม เอ็กซ์ ลบกับ x ก็จะมีค่าเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ซึ่งเราก็จะเขียนได้ดังนี้นะคะ ต่อมานะคะเราจะย้ายให้ตัวเลขอยู่กับตัวเลขและตัวแปรอยู่กับตัวแปร เราจะย้ายชุดเมตริก เราจะย้ายชุดเมตริกอันนี้ ให้มาอยู่ฝั่งนี้นะคะ ย้ายมาจากบวกก็กลาย มาเป็นลบนะคะ ก็จะเขียนได้อย่างนี้นะคะ ต่อมานะคะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับชุดเมตริกแรกลบกับชุดเมตริกชุดที่สองนะคะ ซึ่ง การที่เราจะลบเมตริกนะคะ เราจะต้องให้ ตำแหน่งหรือว่าแถวหลักมัน ลบกันตรงกันนะคะ ก็คือจะได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ห้า ลบกับหนึ่ง ลบสี่ ลบกับสี่ แปด ลบกับศูนย์ ลบห้า ลบกับสาม ลบสอง ลบกับหก แปด ลบกับสองนะคะ และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะได้ สอง เอ็กซ์ เท่ากับ สี่ ลบแปด แปด ลบแปด สี่ และหก นะคะ ในชุดของเมตริก ต่อมาเราจะกำจัดสองนะคะ ด้วยการย้ายสองนะคะ จากคูณอยู่ย้ายสองให้มาหาร ก็จะกลายเป็นว่า x เท่ากับ ชุดเมตริกสี่หารด้วยสอง ลบแปด หารด้วยสอง แปด หารด้วยสอง ลบแปด หารด้วยสอง สี่ หารด้วยสอง หก หารด้วยหนึ่ง เพราะเราจะเอาสองมาหารกับทุกตัวในชุดเมตริกนะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ x เท่ากับสอง ลบสี่ สี่ ลบสี่ สอง สาม ในชุดของเมตริกนะคะ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ชุดเมตริกแรกบวกด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ เท่ากับชุดเมตริกชุดที่สอง ก่อนอื่นนะคะ เราจะให้ ตัวแปรอยู่กับตัวแปรและตัวเลขอยู่กับตัวเลข เราจะย้าย เราจะย้าย ชุดเมตริกนี้มาอยู่ฝั่งนี้นะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า อย่างนี้นะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า สอง หนึ่ง ส่วนด้วย สอง เอ็กซ์ เท่ากับชุดเมตริกแรกลบกับชุดเมตริกชุดที่สอง ซึ่งลบชุดลบลบเมตริกทั่วไปเลยนะคะ ก็คือตำแหน่งอยู่ตรงไหนก็ลบให้ตรงกันนะคะ ก็ตั้งลบให้ตรงกัน ก็จะได้ อย่างนี้นะคะ หนึ่ง ส่วนด้วย สอง x เท่ากับชุดเมตริกลบสองลบกับสอง ศูนย์ลบกับลบหนึ่ง สามลบกับสาม แปดลบกับศูนย์ลบห้าลบกับลบสอง หนึ่งลบกับสอง สามลบกับหนึ่ง หนึ่งลบกับลบหนึ่งและลบหนึ่งลบกับศูนย์นะคะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หนึ่ง ส่วนด้วย x เท่า หนึ่ง ส่วนด้วย สอง x เท่ากับชุดเมตริกลบสี่ หนึ่ง ศูนย์ แปดลบสามลบหนึ่ง สอง สองลบหนึ่งนี่คือผลลัพธ์ของเมตริกที่เราลบกันนะคะ ต่อมาเราจะกำจัด สอง ด้วยกันนะคะ ซึ่ง สอง ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ มันหารอยู่เราย้ายมาฝั่งนี้ก็มากลายเป็นคูณนะคะ ซึ่งเอา สอง คูณกับทุกตัวในชุดของเมตริกนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ หนึ่ง x เท่ากับ สอง คูณลบสี่ สอง คูณหนึ่ง สอง คูณศูนย์ สอง คูณแปด สอง คูณลบสาม สอง คูณลบหนึ่ง สอง คูณสอง สอง คูณสอง สอง คูณลบหนึ่ง ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับชุดเมตริกลบหนึ่งลบแปด สอง ศูนย์ สิบหก ลบสิบ ลบหก ลบสอง สี่ สี่ และลบสองนะคะ ซึ่งทำไม x เราถึงเขียน x อย่างเดียว เพราะว่า หนึ่ง x นะคะ เราไม่ต้องเขียน หนึ่ง ก็ได้ค่ะ นี่คือคำตอบของข้อที่สองนะคะ ต่อมานะคะ โจทย์ข้อที่สามนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่าจากหาค่า e จากสมการวงเล็บ สอง ลบด้วย สอง ซี วงเล็บบวก สาม อี เท่ากับ ห้า บี สมการบอกโจทย์บอกว่าให้หาสมการ e นะคะ ซึ่งเราอันดับแรกเราจะต้องทำตัวในวงเล็บก่อนนะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ เอา a ก็คือโจทย์ให้มาแล้วนะคะ ต่อมาลบด้วย สอง ซี ดังนั้นเรามาหาค่า สอง ซี กันก่อนนะคะ สอง ซี ก็คือ c เอาชุดเมตริก c จากโจทย์ให้มา แล้วก็ใส่ สอง นะคะ จากนั้นเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เอา สอง เอา สอง เอา สอง นี้มาคูณกับทุกตัวในชุดของเมตริกนะคะ ก็จะได้ว่า สองคูณหนึ่ง สองคูณศูนย์ สองคูณสอง สองคูณสอง สองคูณหนึ่ง สองคูณศูนย์ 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 สองคูณหนึ่ง ผลลัพธ์นะคะก็คือ ดังนั้น สอง ซี ก็จะมีค่าเท่ากับชุดเมตริก สอง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ศูนย์ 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 สอง นะคะ เราตอนนี้เราได้ค่าของเมตริก สอง ซี แล้วนะคะ ต่อมาบวกด้วย สาม อี ดังนั้นเราตั้ง สาม อี ไปก่อน เราจะมาหาค่า สอง a ลบด้วยสอง ขอไปค่ะ a ลบด้วย สอง ซี ก็เอา a จากโจทย์ให้มา แล้วมาลบกับ สอง ซี ที่เราหาค่าได้เมื่อกี้นะคะ เอามาลบกันลบก็หลักทั่วไปเลยนะคะ ตำแหน่งไหนอยู่ตรงไหนก็ตั้งลบให้ตรงกับตำแหน่งนั้น ก็จะได้เท่ากับ a ลบด้วย สอง ซี ก็จะมีค่าผลลัพธ์เท่ากับลบชุดเมตริกลบหนึ่ง สองลบเจ็ดลบหนึ่ง สอง ห้า สองลบหนึ่ง ห้านะคะ จากนั้นเราก็จะมาหาค่า ห้า บี ซึ่งโจทย์บอกว่า ห้า บี เราก็เอา b ในชุดที่โจทย์กำหนดมาให้มาเขียน จากนั้นเราก็เอา ห้า มาเขียนไว้ แล้วเอา ห้า เนี่ย ห้า ตรงนี้นะคะ มาคูณกับทุกตัวในชุดของเมตริก เราก็จะได้ว่า ห้าคูณสาม ห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณห้า ห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณลบสี่ ห้าคูณเจ็ด ห้าคูณสอง ห้าคูณหนึ่ง ห้าคูณสาม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ ชุดเมตริก สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า ลบยี่สิบ สามห้า สิบห้า และ สิบห้า นี่คือค่าของ ห้า บี นะคะ โจทย์บอกว่า ให้ วงเล็บ a ลบกับ สอง ซี วงเล็บบวกด้วย สาม อี เท่ากับ ห้า บี ดังนั้นเรามาแก้สมการกันนะคะ สมการที่เราจะแก้ก็คือเราจะทั้งได้อย่างนี้นะคะ เพราะเราได้ผลลัพธ์มาแล้วจากของ a ลบด้วย สอง ซี ก็เขียนได้เลย จากนั้นก็เขียน บวกด้วย สาม อี เท่ากับ ห้า บี ก็ผลลัพธ์ที่เราหามา ของ ห้า บี นะคะ ต่อมาเราจะย้ายข้างสมการนะคะ เราจะย้ายจาก ตัวนี้มันอยู่เป็นตัวเลขให้มันอยู่กับตัวเลขมาฝั่งนี้ และตัวแปรตั้งไว้นะคะ มันอยู่เฉพาะตัวแปร ดังนั้นเราก็จะได้ว่า ชุดเมทริกซ์แรกลบกับชุดเมทริกซ์ที่สอง ก็มีผลเท่ากับอย่างนี้นะคะ เราจะเขียนได้ เอาให้มันบวกลบตรงกันตรงกับตำแหน่งของมัน จากนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ สาม อี เท่ากับ สิบหก สาม สาม สอง หก ลบยี่สิบสอง สามสิบ แปด หก สิบ นะคะ ต่อมาเราจะเอา สาม ตรงนี้มันคูณอยู่ เราจะย้ายมาฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นหารนะคะ ก็จะกลายมาเป็นหาร เมื่อเราจะหา สาม อี ย้ายมาฝั่งนี้มันจะต้องหารกับชุดเมตริกทุกตัวนะคะ เราก็จะได้เท่ากับ e เท่ากับ สิบหก หาร สาม สาม หาร สาม สาม สอง หาร สาม หก หาร สาม ลบสอง หาร สาม สามสิบ หาร สาม แปด หาร สาม หก หาร สาม และ สิบ หาร สาม ซึ่งคำตอบที่ได้จากการหารนะคะก็คืออันนี้นะคะ ส่วน ที่เราเขียน สิบหก หาร สาม เพราะว่ามันหารอะไรไม่ลงตัวแล้ว เราก็เขียนอย่างนี้ได้เลยนะคะ และอันไหนที่หารลงตัวเราก็ หาคำตอบมันต่อได้นะคะ นี่คือผลลัพธ์ข้อที่สามค่ะ ขอบคุณค่ะ